เราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Internal Audit เองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานด้วยเช่นกันนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดเวลาการทำงาน แต่ว่าได้สิ่งที่เป็น value added มากขึ้นกับองค์กรนะคะตัวอย่างที่เราเอามาใช้นะคะก็อย่างเช่นตัว Copilot นะคะซอฟต์แวร์นี่ซึ่งกำลังดังมากใครๆก็รู้จักตัวของเราเองเนี่ยเป็น Pilot แล้วตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเป็น Copilot ที่มาช่วยนักบินอย่างเราในการทำงานนะคะซึ่งตัว Copilot เนี่ยสามารถช่วยงาน Internal Audit ได้ตั้งแต่การวางแผนตรวจเลยนะคะแล้วก็รวมกันไปถึงประเมินในเรื่องของความเสี่ยงในขอบเขตของงานที่จะต้องตรวจการจัด priority นะคะในระหว่างที่เราลงงานตรวจเนี่ยเราก็สามารถใช้ Copilot มาช่วย analyze ได้ด้วยว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนได้หรือเปล่า รวมถึง Copilot ยังสามารถที่จะช่วย Auditor ในการร่างรายงานสรุปผลของการตรวจได้ด้วยนะคะ อีก tools หนึ่งที่เราก็คือสามารถที่จะคิดแล้วก็หยิบมาใช้ได้เลยก็คือในเรื่องของการใช้ Data Analytics ทุกวันนี้เรามาสู่ยุคของ Big Data นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือที่จะให้ดึง Data มา เราจะเห็นเลยว่ามันมีพฤติกรรมอะไรที่ผิดปกติในตัว Data อันนั้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของบัญชีม้านะคะ เราสามารถที่จะถ้า Internal Audit สามารถเข้าถึงข้อมูล แล้วเราไปดึงข้อมูลมาในในข้อมูลที่เยอะระดับหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรม พอเราเห็นพฤติกรรมตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราเป็น Insight ในข้อมูลที่เราเห็นปุ๊บ เราสามารถจะบอกได้ว่าอันนี้คือพฤติกรรมที่ผิดปกติ พอหลังจากนั้นปุ๊บเราสามารถที่จะ forecast หรือ predict ไปได้ว่าพฤติกรรมอันนี้ถ้ามีเข้ามาเราสามารถจะหยุดทันที เราไม่ให้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีความเสียหายกับองค์กรของเรานะคะ อันนี้เราก็จะทำให้ได้ทั้ง achieve objective ของการทำ insight แล้วก็ foresight นะคะ ก็จะเป็น tool หนึ่งที่สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในงานของเรานะคะ